Versys หกห้าศูนย์นะครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ รุ่นหนึ่งร้อยวัตต์แสงเหลี่ยมนะครับ อ่ะดูแสงนะครับ แสงเขาก็จะมีลูกเล่นนะครับใกล้ๆตรงนั้นหนึ่งจุดนะครับแล้วก็แสงเขาจะสาดมาไกลนะครับแล้วก็จะเข้มเป็นช่องสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ระหว่างช่วงตรงกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับ แสงเขาจะได้ทั้งกว้างไกลนะครับแล้วก็ ความเข้มของแสงจะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับดูลำแสงนะครับที่สาดลงพื้นนะครับไม่ต้องไม่เข้าตาเลยนะครับไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ อ่าประมาณนี้ครับผม ดูสูงต่ำพร้อมกันนะครับอันนี้ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับแล้วก็เปิดเป็นสูงอย่างเดียวเป็นเหลืองนะครับ นะครับเป็นเหลืองนะครับ ดูแถบบนสีเหลืองนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาติดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาด้วยนะครับก็จะมีแสงของโปรเจคเตอร์ให้เห็นด้วยนะครับ เวลาเราพาสสูงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนเวลาเราเปิดสูงต่ำพร้อมกันนะครับของสปอตไลท์อย่างเดียวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูแสงนะครับก็จะมาแบบนี้ด้วยนะครับ ข้อสังเกตนะครับนี่นะครับเวลาเราเปิดสูงอย่างเดียวนะครับตรงนี้จะเป็นเหลืองล้วนอย่างเดียวเลยนะครับแล้วแสงก็จะพุ่งไปไกล นู่นเลยนะครับ อ่าประมาณนี้ครับผม ร้อยวัตต์จะมีให้ให้เลือกสองแบบนะครับ แสงเหลี่ยมกับแสงเข้มนะครับสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ คู่เดียวจบครับ SUNBEAM ประกันหกเดือนเต็มครับฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานครับผม เอ ดี วี สามห้าศูนย์นะครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่นร้อยวัตต์นะครับผมแสงเข้มกว้างนะครับ เดินสวนทางให้ดูแล้วนะครับ นะครับอันนี้ติด crash bar ของ ที พี มานะครับ ที แอนด์ พี นะครับ อ่าอันนี้แสงนะครับมันจะกว้างมากเลยเห็นไหมฮะ ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกัน ไฟสูงอย่างเดียวนะครับ เปิดต่ำพาสสูงนะครับจะเติมเหลืองขึ้นมาแบบนี้ให้หรือเติมสูงขึ้นมาให้นะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับไฟต่ำจะไม่หายเวลาเรา พาสสูงหรือเปิดไฟสูงค้างตามมานะครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดไฟสปอตไลท์นะครับมันจะเป็นเหลืองล้วนแบบนี้ครับเป็นไฟสูงนะครับเปิดค้างนะครับ พาสได้ก็ตามมือนะครับทางร้านไม่มีไฟกระพริบที่รบกวนสายตาชาวบ้านเขานะครับ ไฟกระพริบของรถนะครับก็คือไฟเลี้ยวนะครับผม ไม่ใช่ไปเปิดกระพริบสปอตไลท์กันนะครับผม อ่า อันนี้ งานเดินสายไฟใหม่ทั้งระบบนะครับไม่มีปลั๊กตรงรุ่นนะครับ จะมีฟิวส์แยกอยู่ตรงแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีรีเลย์บอสแท้ทุกคันนะครับผมอ่าสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM นะครับผมประกันหกเดือนเต็มนะครับดูดูความกว้างนะครับ วิ่งบนถนนนะครับสบายๆเลยนะครับสามเลนนะครับผม Forza สามห้าศูนย์นะครับ อันนี้ gen แรกนะครับ มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น เก้าสิบ วัตต์นะครับ เก้าสิบ วัตต์นะครับ ก็คือรุ่นน้องของ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตัวหลอดนะครับจะเป็นเลนคู่นะครับผม อ่า ข้างละหนึ่งคู่นะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ ตัวเลนนะครับจะเป็นหนึ่งคู่แบบนี้นะครับ เป็นของ SUNBEAM นะครับผม ลูกค้าอย่าดูแต่หลอดนะครับ ดูแสงเป็นหลักนะครับ เพราะงานก๊อปปี้มันเยอะนะครับผม อ่า อันนี้แสงนะครับ ดูเต็มซอยนะครับผม แสงมันจะเป็นลำแสงแบบ แล้วก็ cut off แบบคมมากนะครับลำแสงจะเป็นแบบเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ เริ่มต้นจากนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปบานออกข้างนะครับ cut off ก็คือขีดด้านบนแบบนี้นะครับ นี่ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ สูงอย่างเดียวนะครับ เปิดต่ำพาสูงนะครับ จะเติมเหลืองเติมสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า รุ่นนี้มาใหม่นะครับ แต่อ่าลูกค้าบางคนเขาไม่ค่อยชอบเลนคู่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้รีวิวกลางคืนนะครับ มีติดตอนกลางวันไปนะครับ เราก็ไม่เห็นแสงกันนะครับ อ่า อันนี้ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ สูงอย่างเดียวนะครับ ก็คือเหลืองล้วนนะครับ เปิดไฟสูงรถค้างนะครับ อ่า อันนี้ไฟต่ำนะครับ เห็นถนนได้แบบระยะไกลๆวิ่งความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สบายๆนะครับผม ระยะได้ประมาณ สิบ เมตรได้เลยนะครับ ที่หวังผลนะครับผม ส่วนหลอดนะครับดูนะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตาเลยนะครับ แสง ลำแสงวิ่งลงพื้นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่า แล้วตอนต้นคลิปเราเดินสวนให้ดูแล้วนะครับ อ่า นะครับ อยาก อยากติดรถรุ่นไหนนะครับ ก็ทักแชทมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ SUNBEAM คู่เดียวจบนะครับ พร้อมประกัน หก เดือนเต็มนะครับ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานครับผม Forza สามห้าศูนย์นะครับผมวันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์ รุ่น ห้าสิบ วัตต์ดวงเล็กนะครับ ตำแหน่งใต้ไฟหน้าแบบนี้เลยนะครับ อ่า ตำแหน่งสวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องเจาะรถนะครับ แล้วก็ โหลดกี่นิ้วนะครับ ก็ติดตั้งได้นะครับผม ลูกค้าจะโหลดหนึ่งนิ้วสองนิ้วนะครับ ก็ติดตั้งได้สบายๆนะครับผม อ่า มานะครับ มาดูแสงนะครับ อันนี้รุ่นยอดฮิต ห้าสิบ วัตต์ดวงเล็กนะครับผม อันนี้ไฟต่ำนะครับผม สูงต่ำพร้อมกันนะครับ สูงอย่างเดียวครับผม กดพาร์ทตามมือนะครับ ไฟพาร์ทก็ใช้ได้ตามมือ เปิดไฟสูงค้างนะครับ เวลาเราเปิดตามอยู่นะครับ พาร์ทสูงจะตัดเป็นสูงให้แบบนี้นะครับทำให้คนเห็นเราชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนเวลาเราเปิดวิ่งแบบสูงต่ำพร้อมกันนะครับ ก็ต้องไม่มีรถสวนนะครับ เพราะไฟสูงจะไปแยงตาคนนะครับ ประมาณนี้ครับผม เปิดค้างก็ต้องเป็นแบบว่าฝนตกหนักหมอกหนานะครับ ถึงจะเปิดวิ่งแบบนี้ได้หรือไม่มีรถสวนมาจริง ๆนะครับ เปิดวิ่งได้เลยนะครับสำหรับไฟสูงนะครับ ไฟต่ำนะครับ เปิดวิ่งได้ทุกที่นะครับผม เหมือนตอนต้นคลิปนะครับ เราเดินย้อนให้ดูแล้วนะครับ ไม่ฟุ้งไม่เอียงตาครับผม ประมาณนี้นะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย รุ่นนี้ตอนนี้มีเป็นสอง สองแบบให้เลือกนะครับ จะเป็นขาวต่ำเหลืองสูง และก็เหลืองต่ำขาวสูงครับผม เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับผมอันนี้ติดตั้งรุ่น สี่สิบ วัตต์ขาวต่ำขาวสูงนะครับ แสงนะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับแสงขาวนะครับไฟต่ำนะครับอันนี้อยู่ด้านข้างแฟริ่งนะครับไม่ต้องเจาะรถนะครับ เราก็ปรับตั้งไฟได้ด้วยนะครับผม แสงไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับไม่ไม่ดีดเข้าตาใครนะครับอันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ แล้วก็เป็นไฟสูงต่ำพร้อมกันครับ อ่าต่ำกับสูงต่ำนะครับเป็นขาวๆนะครับทั้งสูงทั้งต่ำนะครับผม สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM นะครับ เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ นะครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่นสามสิบวัตต์ตำแหน่งใต้ไฟหน้านะครับผม ดูแสงนะครับผมอันนี้คือแสงไฟต่ำนะครับ แสงไฟหน้าเดิมนะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันก็จะแทบไม่เห็นเลยนะครับนี่แสงไฟหน้าเดิมนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับไฟต่ำอย่างเดียวนะครับผม ดูแสงนะครับความกว้างของแสงนะครับระยะแสงนะครับ นะครับจะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นสามสิบวัตต์มีให้เลือกหลายรุ่นนะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยวัตต์นะครับผมแต่รถบางรุ่นก็ติดตั้งได้ไม่กี่รุ่นนะครับผมทักมาคุยกันก่อนครับอันนี้ไฟต่ำนะครับอันนี้ไฟสูงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ อันนี้เราจะต่อเป็นสวิตช์แยกนะครับผมไว้ใช้พาร์ทนะครับใช้แทนแตรนะครับผม ส่วน สูงต่ำพร้อมกันนะครับเราเปิดวิ่งก็ต้องไม่มีรถสวนทางนะครับผมเนี่ยนะครับไฟพาร์ทนะครับถ้าไม่เปิดสปอตไลท์ก็ กดแล้วติดเป็นไฟสูงเลยนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ รุ่นสามสิบวัตต์จะมีให้เลือกสามแบบนะครับขาวขาวเหลืองเหลืองและก็ขาวเหลืองนะครับผม สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ดูนะครับแสงนะครับระยะที่ คนขี่สวนคันนี้นะครับผมหลอดไฟหน้านะครับจะหลอดไฟสปอตไลท์ที่ติดเพิ่มนะครับจะเป็นจุดเล็กๆนะครับข้างล่างแล้วก็แสงวิ่งลงมานี่เลยนะครับ จะไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับแต่ถ้าไฟสูงนะครับจะแยงตาแน่นอนนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM คู่เดียวจบประกันหกเดือนเต็มครับ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะครับ คือ service ฟรีตลอดอายุการใช้งานครับผม ลูกค้ามาอัปเกรดนะครับผมลูกค้าเคยติดตั้งสี่สิบไปแล้วนะครับผมมาเปลี่ยนเป็นรุ่นหกสิบวัตต์นะครับผม ดูแสงนะครับอันนี้หกสิบวัตต์แสงเข้มนะครับผม อ่าแสงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ สูงอย่างเดียว นะครับเวลาเราเปิดต่ำนะครับเพิ่มสูงนะครับมันจะเติมสูงมาแบบนี้ครับ สำหรับรุ่นหกสิบแสงเข้มนะครับผม อ่าก็จะเป็นรุ่นดวงเล็กแสงเข้มนะครับ สำหรับหกสิบ หกสิบจะมีหกสิบแสงเข้มและหกสิบแสงกว้างนะครับผม สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เวอร์ซีหกห้าศูนย์นะครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับรุ่นหกสิบวัตต์นะครับ แสงกว้างนะครับผมหกสิบวัตต์จะมีสองรุ่นนะครับเข้มกับกว้างนะครับอ่ะเรามาดูแสงกันนะครับ เดินส่วนให้ดูแล้วนะครับผมว่าหลอดไฟนะครับไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ อันนี้ครับความกว้างนะครับของหลอดนะครับประมาณสามเลนถนนนะครับ วิ่งกลางคืนนี่สบายๆเลยนะครับเพราะว่าถนนตรงนี้มันสว่างนะครับเรายังเห็นสว่างขนาดนี้นะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับสูงอย่างเดียวนะครับผมก็เป็นอยู่ที่สวิตช์ไฟพาสนะครับของรถนะครับ หรือจะเปิดไฟสูงค้างนะครับฝนตกหมอกหนานะครับเปิดวิ่งได้เลยนะครับผมจะมาพร้อมไฟสูงของรถนะครับแล้วก็พาร์ทไฟนะครับส่วนเวลานะครับรุ่นนี้นะครับเวลาเราเปิดไฟต่ำพาร์ทไฟสูงนะครับจะตัดไฟต่ำออกนะครับแล้วก็เปิดเป็นปิดนะครับแล้วก็เปิดเป็นสูงต่ำวิ่งนะครับแบบนี้นะครับจะเห็นถนนที่ยาวขึ้นนะครับแล้วก็ต้องไม่มีรถสวนทางนะครับเพราะดูปลายแสงนะครับสีเหลืองอยู่บนตึกชั้นสองนะครับผมป้ายสีเขียวบนถนนนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับหกสิบเรามีทั้งแสงเข้มแสงกว้างนะครับ ความกว้างนะครับของแสงเข้มก็จะต่างจากนี้ประมาณครึ่งเลนนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับคู่เดียวจบ SUNBEAM ประกันหกเดือนเต็มครับฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานครับผม ฟอร์ซ่าสามห้าศูนย์นะครับผมอันนี้ติดตั้งรุ่นหนึ่งอ่าไม่ใช่รุ่นห้าสิบวัตต์นะครับ ดวงใหญ่นะครับเป็นหน้าเลนหน้าสี่เลนนะครับขาวต่ำนะครับเหลืองสูงนะครับอันนี้ไฟต่ำนะครับอันนี้ไฟสูงนะครับ แม้ไฟสูงนะครับมุมแสงจะได้เต็มซอยแบบนี้ครับไฟต่ำก็จะได้ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมไปเดินสวนย้อนไกลๆให้ดูนะครับผมดูนะครับแสงมันจะสาดไปไกลนะครับ ตัวนี้ อ่าจริงๆระยะนะครับถ้าไปที่มืดก็จะไกลอยู่นะครับแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในที่มืดก็ เหมือนจะสู้แสงไม่ค่อยได้ระยะนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผม อ่านี่เดินสวนให้ดูนะครับแสงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลำแสงนะครับก็จะวิ่งลงพื้นนะครับเห็นไหม มุมมุมของการหักเหของแสงลงมานะครับ ก็จะไม่เข้าตาคนนะครับแต่ถ้าไฟสูงนะครับ เข้าแน่นอนนะครับ ไฟสูงนะครับเห็นไหมแยงตานะครับอันนี้เขาเรียกแสงแยงตานะครับคือแสงแบบนี้นะ อ่าประมาณนี้ครับ ให้ดูแสงขาวใหม่ นี่นะครับ ไม่แยงนะครับมองเข้าไปเห็นไฟหน้าเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ครับผม